ครับวันนี้นะครับซ่อมไดนะครับได ปั่นน้ำนะครับ ได
ได้ปะน้ำ
submerse นะครับ
ใบสนมดมันคืออะไรอ่ะ
submerse submerse
ท่อยาวมากเลยครับ
เปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนยังไงอ่ะ เปลี่ยนซ่อม
เอาลงครับเอาลงครับ ดูครับ
อืมต้องขุด ขุดขุด
ดู
ขุดรู
เอามาตรงนี้ตรงนี้ใกล้ๆ เอามา
ขุดรูขุดรู
ซูมใกล้ๆครับเอาลงครับเนี่ย ครับ เอาได้ เอาลงครับเอาลงครับ ขึ้นมาเปลี่ยน
กี่เมตรอ่ะโอ้โห
ลึก ลึกนะครับ ความลึกนะครับสิบแปดเมตรครับ
อ่า อะไรถูกนะ
ถึงน้ำละ ถึงแล้ว
อืมน้ำ
ถึงแล้ว โอเค
ต้องมีท่ออะไรอีกนะ
ครับ
ต้องมีท่อ
ซ่อมไดครับซ่อมได
ซ่อมได้ซ่อมได้ แม่
เปลี่ยนหัวกะโหลกครับ
มีแต่มดพ่อครับ
เปลี่ยนหัวกะโหลก
หัวกระโหลกอะไรอ่ะ
หัวกะโหลก
เนี่ย เนี่ยเหรอ
ครับ
อันนี้ อันนี้
ต้องลอง
โอ้ยมดนะ
เอาไม้ลองก่อน
ไม้รองหายไปหมดแล้วอยู่ในท่อ
ยกขึ้น
นู่นนู่น กันฝนไหมพ่อครับ มีเจมดนะ ส้มใดส้มใด
เปลี่ยนนะครับ หัวกะโหลก น้ำนะครับไม่ มันหมดสภาพก็เปลี่ยน ตรงไหมครับคุณเปื้อน
ตรงครับ
ถ้าไม่ตรงก็โยก
ไม่ตรงนิดหน่อย อุ้ยหมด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 มือเขา มีแต่มดดำพ่อครับ
ครับ
มดเต่าเยอะ ไม่ได้เลี้ยงมาเองธรรมชาติ
โอเค อันนี้คือนะครับ ยานะครับ
ยางเหมือนกับเหล็กมากเลยเหมือนกับเหล็ก
ยาง ครับ มันเหล็กแล้วดูดู ลอง
อุปกรณ์มี
นี่ดูดูเสร็จมาดูใกล้ๆ เข้าเข้ามาใกล้ๆ
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆวืบ เข้ามาแล้วใกล้ๆ
ใส่ให้ตรงครับมันจะได้ น้ำไม่ซึมครับ ได้เสมอนะครับ
ได้เสมอ
ซ่อมซ่อมน้ำ
ได้ซ่อมน้ำ
ซ่อมใด
ซ่อมได้
ใด
ความลึกกี่มิตร
ตอนนี้ สิบแปดเมตรครับลึกสิบแปดเมตรนะครับพอเพิ่ม
ดำดำ
ครับ
จะขอซูม มีแต่ความมืด
โอเคครับ
ดูจากมุมสูงก็ดี ใช้อะไรนะพ่อครับ
กุญแจครับกุญแจ กุญแจเบอร์สิบสามครับ
บางทีก็บอน็อต น็อตแตกต่างกันก็ใช้อะไรก็ได้
ต้องให้พอดีครับ
พอดี ให้กรอบๆพอดี
กุญแจประแจต้อง ประแจต้องเบอร์สิบสามนะครับ
ถ้า
ถ้าเบอร์อื่นมันไม่พอดีกับหัวน็อต
อันไหนไม่พอดีอันไหนพอดี พอดีหมดนี่เลย
ครับ
กำลังจะเสร็จแล้วกำลังจะเสร็จแล้วกำลังจะเสร็จแล้ว
ครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำกรอก
ก็
กรอกน้ำเสียบปลั๊กได้เลย
นี่ไงนะ นี่ไงนะ น้ำ
เตรียมน้ำ ครับ
มีแต่กองมดทั้งนั้น เสร็จหรือยังพ่อครับ
เติมน้ำครับเติมเสร็จ
มีแต่มดตาย
สนิทครับ
ฮะ
สนิท
ให้สนิทให้สนิท
ไม่สนิทน้ำก็ไหลออก
ให้สนิทให้สนิท
ครับ อย่างแน่นอย่าง
เอาให้แน่นเอาให้แน่นให้แน่นมากให้แน่นมาก เอาให้แน่นมากเลยพ่อครับสู้สู้
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ โอเคครับ แล้วก็กรอกน้ำเลยนะครับ
น้ำอะไรก็ได้
กรอกน้ำเลย
ห้ามเอาน้ำเสีย ห้ามเอาน้ำเสียเหรอเอาน้ำเสีย
กรอกน้ำสะอาด กรอกน้ำสะอาด
กรอกน้ำอันเสีย อืม โอ้ น้ำใสมากเลยพ่อครับ หมดเวลากรอกน้ำเลย กำลังจะหมดแล้ว
ประมาณ สามถังนะครับถึงจะเต็ม
โอ้
กรอกเลยนะครับกรอกลงเลยนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพ่อครับ ดูแป๊บนึง
วิธีซ่อมไดครับ
อ่ะซูม
เปลี่ยนหัวกะโหลก
ซูม ซูม ดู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  ดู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 เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วยังไม่เต็ม เมื่อไหรจะเต็มพ่อครับ
ใกล้แล้วครับ
ยังอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวนิดนึง
จะทำยังไงดี
เอาน้ำเติมอีก
หมดแล้ว หมดแล้ว ถ้าไม่อยากเสียเวลาตัดตัดไหม
ถึงอีกเยอะเอาอีกก่อน
ตัดคลิปไหม
ครับ หยุดไว้ก่อนเดี๋ยว ต่อคลิปก็ได้เพิ่ม
อ่ะ
พักไว้ก่อน
ครับ ตัดคลิปเรียบร้อย
จะเต็มแล้ว กรอกน้ำให้เต็มนะครับ
เมื่อกี้ตัดคลิปไป เวลานะ มองไม่เห็นน้ำเลย
ยังไม่เต็มครับ เดี๋ยว อีกอีก
กำลังละกำลังละกำลังละ รุนเลย เอาเลยเลยพ่อครับ ไม่อยากเอาเกิน สิบวิเลย ไม่อยากเกินสิบวิไม่เกินเกินสิบวิเลย ถ้าอยู่ข้างในได้ไหม
เกือบเต็มแล้ว
อุ้ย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  มันจะลงใส่ไหนอ่ะพ่อครับ ลงใส่นี่
ครับลงท่อนั่นแหละ
ลงท่อลง ลงก็กี่เมตร
แปดเมตรครับ โอ้สาม แกลลอนนั้นยังไม่เต็ม สามถังยังไม่เต็มเลย
อ่ะ
เต็มเลย
ต้องตัดคลิปอีกแล้วเหรอ
เต็มละเต็มครับคราวนี้เต็ม เต็มจริงๆครับ
ถ้าไม่เต็มนะ
เต็มละนี่ล้นละ เต็มแล้วครับ
อืมเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
ไปเอาฝามาเพิ่ม
ไปอยู่
ฝาที่ซื้อมาใหม่เลยฝาปิดฝาปิดใช่ไหม เอาเอาที่ซื้อมาใหม่ ที่ยังไม่แกะเพิ่ม
ดูเทียบฝาอันเก่ามันจะดูเดิม
ครับ
ถ้าฝาอัน นี่ดูเดิม
ซื้อมาใหม่ครับ อย่างดีครับเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ยัง อยู่ไหนอ่ะขอมองหน่อยมองดูหน่อย จับขนาดก็ได้
แกะเลยครับ
ไหนดู ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
ของใหม่ครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนใหม่ครับ
แล้วก็เต้าหู้
ซื้อของใหม่มาเปลี่ยนครับลองดูครับ
แมว
ลองดูว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้น
ถ้าจะขึ้นแล้วก็ดีใจเต็มๆ
ครับดูดู เสียบปลั๊กเลยครับ
ปลั๊กอยู่ตรงไหน นี่อยู่ข้างบน
ลองดูลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่ลุ้นถ้าลุ้นตกใจหมดเลยเหรอ เดี๋ยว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  โอ้ ขึ้นแล้ว ด้วยใส่ปลั๊ก กับ
อย่าเหยียบตัวนี้เอออย่าเหยียบนะ ฟังเสียงขึ้นแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ตรงนี้ครับอย่าตรงนี้ตรงนี้ครับ
อ่าเปิดแล้วนะเปิดเปิดกำลังจะเปิดน้ำ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
โอ้
เปิดเพิ่มเพิ่ม
<laughs> ล้มเหลว <laughs> ล้มเหลว ล้มเหลว
ไม่รั่วไม่รั่ว
โอ้ล้มเหลวเลย ล้มเหลวจริงๆไหม
เปลี่ยน
ล้มเหลวพ่อครับ ปิดไม่แน่น โอ
ต้องเอาผ้ามาพัน
้ ผ้าไหนอะ ล้มเหลว
น้ำกำลังขึ้น
โอ้ ว่ะ เอาอะไรออกไม่บอกครับ โอ้ย น้ำไหล ท่วมเลย โอ้ น้ำเต็ม โอ้ยฝนตก โอ้
ก็ต่อตรงนี้ใส่อันนี้ ซ่อมตรงนี้
ปิดคลิปได้ไหม
ครับพอแล้ว
โอ้ยล้มเหลว ล้มเหลว ล้มเหลวเลย
อืมเราไม่ปล่อยตัวนี้ไงเพิ่มเราไม่ปล่อยน้ำเราไม่ปล่อยท่อนี่ไง เราไม่ปล่อยนี่ไป
ยังเปิดคลิปอยู่นะยังเปิดคลิปอยู่กำลังจะปิดอยู่
ยังไงเราไม่ปล่อยตรงนี้
หนึ่งสองสาม